ชวบฮะ จับดีใช่ไหมล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับโพจุด339นะคะ ก็ ที่ผม โพสต์ลงไปว่าตาบวมลงไปไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับ ทุกคนก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ ก็จังหวะนี้นะครับ เพื่อนผมก็เดินมานู่นแล้วนะครับ มันเติม Robux แล้วนะครับ ดูนะ
<laughs>
เฮ้ เห็นไหม
โดนสวนแล้วครับโดนสวนแล้วครับ
ก็วันนี้นะคะจะมา cast เกมนะครับ ก็อยู่กับเพื่อนของผมคนเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้มายังไงก็ไม่รู้ นะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากการ ฆ่าไอ้นี่ก่อนนะ
เลย
ทุกคนอาจจะแปลกใจนะครับ ว่าผมได้ซื้อนี้มาได้จากไหน ผมก็ขอบอกตรงๆเลยว่า เพื่อนซื้อให้ อะไรอะไรคนอังกฤษเหรอ เอาคนอังกฤษก็ไม่สน เอาแย่งคิว no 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 ตะกูดเอ้ย
บดินบดิน
มาดิ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยไม่ปล่อยได้ เลยเนาะ
เยี่ยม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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม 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 โอ้ย ปากเลย
ไปไหน มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน มานี่มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนเออ
เออ เออ
เอา มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
เฮ้ย
หายไปไหนแล้วหายไปไหน มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนสิ เอาหนีหนีหนี หาย หายไปไหน โอ้ยหมา ฟินิชครับ เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง เพื่อนผมมาแล้วนะครับ อัดคลิปอยู่นะครับ ดูนะ ดูนะ สอง สาม สี่ เออ ช่างมันเถอะ ไป อัลติมาแล้ว ไปเลย เยอะค่ะ แต่พลังเดิม แม่เอ้ย ฝึกคอมโบดีกว่า เรียก โดนขัด แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยมีอะไรสักหน่อย
ต้องเลย ไม่ต้องไปดูนั่นน่ะ มานี่
ถึงการรวมแก๊งนะครับ แก๊งนะครับ คนหนึ่งมี Robux อีกคนหนึ่งไม่มี Robux นะครับ สองคนเลยนะครับ ไม่รู้สิ อ่ะ
เออ เอา ดีแล้ว
จัดคอนเสิร์ตครับ จัดคอนเสิร์ต จัดคอนเสิร์ตครับ จัดคอนเสิร์ต จัดคอนเสิร์ตครับ จัดคอนเสิร์ต
เออ
อ่ะ เมื่อกี้เสียงดังเลยนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ สองอะไรวะ อย่าตก อย่าตอก โอเค ก็บอกว่าอย่าตอก โอเค ครับ ผมจะมาคอมโบให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะคอมโบให้ทุกคนดูนะครับ ยังไม่ตาย เฮ้ย นี่เป็นเหี้ยอะไรกันนักกันหนาวะ เชี่ย มันเป็นเชี่ยอะไรวะ โอ้ย ห่ามึงเอ้ย อะตะกูเด้อ ก็ขอสวัสดี ก็ขอสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอเพียงตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดคนไหนที่เข้ามาดูใหม่ๆ นะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง host.339 นะครับ โอเค ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปอื่นก็กดไปที่ช่องผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องสอนหรอก ทุกคนรู้อยู่แล้ว คลิปนี้ก็สั้นมากๆ เลยตอนนี้ 8 นาทีแล้วเว้ย ช่างนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมาดูมาถึงตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตาม กดไลค์นะครับ ถึงมันจะสมบูรณ์นะครับ โอเค บ๊ายบาย เจอคลิปหน้า แต่แป๊บนึง ขอทำอะไรนิดหน่อย คุณต้องชมผมนะ ชมผมไหมล่ะ เอาละ บาย